สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาทำอาหารในป่ากันนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรมาแนะนำอย่างแรกนะครับ เรามาเริ่มหาวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ นี่แหละครับ วัตถุดิบเราเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ มาเรามาหากันเลยนะครับ นี่ผมเอาลงมาจากข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยอย่างแรกเราก็เลาะก่อนเลยครับ เราจะได้เอามาง่ายๆนะครับ นี่ครับเราก็ได้มาแล้วครับ วัตถุดิบชิ้นแรกนี่ครับ เราได้บ้องไม้ไผ่มาแล้วนะครับ เห็นบ้องแล้วจะไปทำอะไรดีครับ เรามาทำกันเลยครับ เราก็เอาเลื่อยเลื่อยเลยนะครับ เพื่อจะเปิดทำเป็นที่ใส่อาหารนะครับ เราก็เลื่อยสองด้านเลยนะครับ เพื่อเราจะเปิดมันออกมานะครับ เนี่ยพอเราเปิดได้ทั้งสองด้านแล้วครับ เราใช้มีดนะครับ แต่ใช้อย่างระวังหน่อยนะครับ เราก็แทกไปให้เป็นรอยเลยครับ เราก็ค่อยงัดนะครับ ย้ำนะครับ ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ นี่ครับ เราเปิด เราเปิดได้แล้วนะครับ เราก็ใช้มีดนะครับ เหลาตรงนี้สักนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องบาดเรานะครับ นี่ครับ เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ นี่เอาไว้ปิดตอนที่เราทำนะครับ เดี๋ยวมารอดูต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาเป็นอาหารแบบไหนนะครับ แต่บอกเลยครับไม่ยากครับมาทุกคนเรามาเริ่มทำกับข้าวกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาก่อไฟกันก่อนนะครับ ระหว่างรอไฟนะครับ เรามาตั้งไม้แง่มกันก่อนนะครับ เอาไว้วางไม้ไผ่นะครับ มาเราเริ่มมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ มาครับ เราเปิดออกเลยนะครับ ออกไข่ใส่ไปก่อนเลยครับ นี่ทุกคน ไข่ นี่เลยพริก นี่ครับ แหนม ใส่ไปเลยครับ ตามที่ต้องการ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ นี่พริกไทยครับ ผงปรุงรส เกลือครับ ใส่ไปสักนิดนึงนะครับ มา นี่ โรยหน้าไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ พอเราใส่เครื่องปรุงเสร็จนะครับ เราเอาฝาที่เราตัดไว้นะครับ มาปิดไว้เลยครับ แล้วรอมันสุกนะครับ แล้วรอมาดูกันนะครับ ว่า หน้าตามจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ และรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมากินให้ดูนะครับ รอชมนะครับ แล้วเราก็รอไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องกลัวไหม้นะครับ เพราะว่า มันมีไม้ไผ่นะครับ เราก็รอกันไปเรื่อยนะครับ อีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวจะได้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า มันจะกินได้หรือเปล่าครับ นี่เขาเรียกว่าเมนูหลามไข่ใส่แหนมนะครับ ผมว่าใกล้น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ ไฟดับพอดีนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เปิดนะครับ ระวังร้อนนะครับ หาอะไรจับก็ได้นะครับ อืม นี่ครับทุกคน นี่ก็ได้แล้วนะครับ หลามไข่ใส่แหนมนะครับ ลองไปทำรับประทานกันดูนะครับ น่ากินทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองมาแกะและชิมให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน น่ากินนะครับ ลองมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเอานี้ทับหน่อยครับร้อนครับ อืม โอ้โห หมดคว่ำครับนี่ คนดู โอ้ยร้อน นี่คน ลองแกะดูข้างใน โอ้ย ร้อนๆเลยครับ นี่ทุกคนข้างในก็สุกแล้วนะครับ อื้อหือ สุดยอดครับ อร่อยมากเลยครับ ลองไปทำกันทานดูนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอไป กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ